สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเยอรมนีมีอะไร by นางออนนะคะ วันนี้นางมีนัดกับเทรนเนอร์ค่ะ จะไปทำการบำบัดแขนค่ะในเมืองค่ะ เป็นการทำบำบัดหลังผ่าตัดนะคะ ซึ่งผ่าตัดแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องทำการบำบัดฟื้นฟูร่างกายให้กับมามีสภาพใช้งานได้ตามปกตินะคะสำหรับของนางก็เหมือนกันค่ะ ต้องทำการบำบัดแขนให้แขนกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมค่ะ ไปเตรียมตัวกันค่ะ แล้วก็ไปเอาจักรยานในแคลเลอร์ค่ะ วันนี้เราจะปั่นจักรยานไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในเมืองด้วยค่ะ หลังจากที่บำบัดแขนเสร็จนะคะ สามีสั่งไว้ วันนี้อากาศหนาว เธอต้องใส่เสื้อกันหนาวนะ แล้วเธอห้ามลืมเสื้อกันฝน แล้วเธอก็ต้องใส่หมวกด้วย จักรยานพร้อมแล้วค่ะ นางจะต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นค่ะ เพื่อให้อยู่ด้านขวาของถนนนะคะ เพื่อที่จะเข้าเมือง รอสัญญาณไฟค่ะ ปุ่มเหลืองๆนี้ก็คือกดนะคะ กด กดเพื่อขอสัญญาณไฟเขียวค่ะ เพื่อที่จะข้ามถนนไปฝั่งนู้นค่ะ ข้ามถนนมาแล้วค่ะ เราอยู่ฝั่งขวาของถนนแล้วเราก็ไปกันต่อเลยในเมือง นอกจากเราจะปั่นจักรยานตามถนนปกติแล้วนะคะ ถนนตามสวนสาธารณะก็จะเชื่อมต่อกับถนนหลายๆเส้นเหมือนกันค่ะ ก็คือถนนทุกทุกเส้น จะเชื่อมต่อกันเกือบทั้งหมดค่ะ อันนี้นางก็ ปั่นผ่านสวนสาธารณะนะคะ ก่อนที่จะเข้าเมืองค่ะ รถไฟมาพอดีค่ะทุกคน รอรถไฟค่ะ มาสองขบวนติดเลยค่ะ ทั้งไปทั้งกลับ โอเค ปั่นมาในเมืองครั้งแรกนางก็ลืมค่ะ นางก็จะชิดซ้ายเลยตลอดเลย <laughs> ทีนี้นึกได้นะคะ ก็ต้องกลับมาปั่นทางขวาของถนนนะคะ บนพื้นถนนก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะคะ ทุกคน จะมีสัญลักษณ์บอก นางมาถึงศูนย์บำบัดแขนแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะคะ เพราะว่านัด สิบโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็รอนะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ ว่าทำไมจะต้องบำบัดแขนนะคะ เพราะว่า หลังจากนางผ่าตัดนะคะ นางก็เป็นโคโรนา หนึ่งเดือนที่นางกักตัวกับสามีเป็นโคโรนานางก็รักษาแผลภายนอกนะคะ แผลภายนอกให้ให้สมานก่อน ตัดไหม นะคะ รักษาแผลภายนอกให้หาย พอตั้งแต่วันที่สี่ สี่ มกราค่ะ ปีใหม่มาก็เริ่มบำบัดแขนครั้งแรกค่ะ ก็ไปที่ฟิตเนสใหญ่นะคะ ใน ในเมืองนะคะ ฟิตเนสใหญ่ ตอนนั้นเริ่ม เริ่มทำบำบัดคือการนวดก่อนค่ะ การนวดเพื่อให้ ให้ ให้กล้ามเนื้อข้างในสมานกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ เทรนเนอร์เขาจะประเมินค่ะว่า เอ่อ แขนของเรานั้นเดิมหลังผ่าตัดงอได้ขนาดไหน หรือว่าเหยียดตรงได้มากขนาดไหน เขาก็จะประเมินค่ะ แล้วเขาก็จะนวดแขนให้เราก่อน ในช่วงแรกเราจะยังเลือกไม่ได้ค่ะ ว่าเราต้องการ อ่า ทำบำบัดแขนแบบไหน พอนางนวดมาได้ประมาณ สอง เดือนค่ะ เดือนมกรากับเดือนกุมภา เริ่มเดือนมีนานางก็เริ่มที่จะใช้เครื่องเล่นค่ะ เครื่องบริหารแขนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เชือกดึงขึ้นลงดึง อ่า เดินหน้าถอยหลังเนี่ยค่ะ นางก็เริ่มที่จะเพิ่มพลังให้กับแขนค่ะ พอตั้งแต่เดือนเมษานะคะ ประมาณกลางเดือนเมษาค่ะ เทรนเนอร์ก็ให้เลือกค่ะว่านางอยากนวดแขน หรือว่านางอยากออกแบบเครื่องเล่นกำลังออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเลือกได้ ปัจจุบันนี้นางก็ยังทำบำบัดแขนอยู่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ สามีอยากให้แขนนางกลับมาใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เทรนเนอร์ก็แนะนำว่าถ้าเรามีเวลาเราก็ให้บำบัดแขนให้เต็มที่ เพราะว่ามันจะเป็นการประเมินตัวเราเป็นการรักษาไปอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการดี นางบำบัดแขนอยู่สองที่ค่ะ ที่หนึ่งจะเป็นฟิตเนสนะคะ ใหญ่อยู่กลางเมืองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นศูนย์นะคะ สำหรับบำบัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบำบัดแขนขาหรืออะไรที่เกี่ยวกับกระดูกอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์บำบัดโดยตรงนะคะ ดีค่ะ นางชอบค่ะ ที่นี่นวดแขนได้ดีมากค่ะ แล้วก็สบายมากเลยค่ะ เพราะว่าในอนาคตนะคะ หลังจาก หนึ่ง ปีไปแล้วนะคะ นางจะต้องทำการผ่าตัดนะคะ เอาเหล็กที่ดามแขนอยู่ข้างในออก อ่า เหล็กประมาณ สอง เซนเนี่ยค่ะ ออก เพราะว่าเหล็กมันไม่ใช่ส่วนประกอบของร่างกายเราอะค่ะ เราต้องเอาออกค่ะ แต่ก็หลังจาก หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ ก็การบำบัดก็จะทำให้เราต่อเนื่องในการรักษา แล้วก็ อ่า เทรนเนอร์ประเมินได้นะคะ เอาข้อมูลจากเทรนเนอร์ไปบอกหมอได้ หมอก็จะประเมินต่อได้ แล้วก็จะมาประเมินสภาพแขนของเราอีกทีนึงว่าเราจะสามารถผ่าตัดได้ทันที หรือว่ารอหลัง หนึ่ง ปี หรือว่า อ่า หนึ่ง ปี หก เดือน หรือว่า สอง ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลค่ะ ที่ต่อเนื่องกันไปค่ะ นางก็ว่าดีค่ะ ในการรักษาของที่นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวนางจะพาไปดูในเมืองต่อนะคะ เดี๋ยวนางจะพาเดินเริ่มต้นตั้งแต่ถนนจนสุดทางเดินนะคะ จนถึงโดมนะคะ ไปกันค่ะ